สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับต่อเนื่องจาก คลิปก่อนที่ผมบอกว่า อยากให้มะละกอลูกดกนะครับต้นสวยนะครับ ทำยังไงนะครับผมทำผ่านมาประมาณ หลายสัปดาห์แล้วเนาะก็คือใช้ขี้เถ้านะครับแล้วก็มูลไก่ไข่ เนี่ย ถ้าไปเปรียบเทียบกับคลิปเดิมนะมันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่าหาทำนะครับ <laughs> จะตาย ก็ผมให้ดูผมทำทุกต้นนะอันนี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์คือติดลูกแบบ ติดทุกช่อแล้วเนี่ยนะครับติดอันนี้เลยอันนี้2 เดือนกว่า2 เดือนกว่าแล้วเกือบยังไม่3 เดือนนะ2 เดือนกว่าได้ มัน เป็นฮอลแลนด์แน่ๆเพราะมันเป็นธงมีธงขึ้นมาอย่างนี้
ไหนครับอาจารย์
ลักษณะเด่นของฮอลแลนด์ก็จะเป็นธงแบบนี้ ฮอลแลนด์เป็นมะละกอที่มีความต้องการของตลาดในประเทศไทยสูงมาก นะครับแต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่สำหรับ ชาวสวนก็มันอยู่ที่ช่วงถ้าช่วงขาดตลาดก็จะโลละประมาณสัก50 40 50 บาท
หรือว่าง่ายๆฮอลแลนด์เป็นที่รู้จักนะอาจารย์เนาะ
ใช่เป็นที่รู้จักคือตลาดก็จะรู้จักแต่ฮอลแลนด์แต่ไฮไลท์ผมก็อย่างที่ผมบอก ผม จะปลูก Red Lady เป็นหลักเลยเนี่ย Red Lady เป็นหลัก นี่ก็อายุเท่ากัน ปลูกวันเดียวกัน แต่ต้นจะเล็กกว่านะครับต้นจะเล็กกว่า
อ๋อโคนต้นจะเล็กกว่าเนาะ
ใช่ต้นจะขนาดต้นจะเล็กกว่าความดกก็จะยังสู้ฮอลแลนด์ไม่ได้นะ แต่ว่าราคานี่คนละเรื่องนะครับเท่าตัว แน่ๆแต่ผมจะไม่ ยังไม่ไว้ลูกนะ ผมต้องการที่จะ
เด็ดออกเลยเหรอ
ใช่ผมต้องการที่จะให้ต้นเขาสมบูรณ์ไปมากกว่านี้ก่อน ผมถึงจะไว้ลูกผมยังไม่อยากได้ลูกตอนนี้
นี่ยังไม่สมบูรณ์อีกเหรออาจารย์ท่วมหัวแล้วเนี่ย
จริงๆคำว่าสมบูรณ์ของหน้าที่นี้ก็คืออายุเขาสมบูรณ์เต็มที่ก็หมายความว่าคนวัยเจริญพันธุ์อายุ 15-16 มีลูกได้ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ใหญ่พอที่จะเลี้ยงลูกได้ดีก็อายุ20 กว่าต้นๆเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่าวุฒิภาวะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอีกสัก2 เดือนผมถึงจะเริ่มไว้ลูก นะครับนี่เป็นRed Lady ผมมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันอันนี้เป็น Red Caribbean นี่ต้นนี้ เป็น Red Caribbean นะครับ Red Caribbean เป็นยังไง ดูลักษณะช่อดอกนะครับดอกเขาจะออกขาวเห็นไหม มันจะต่างเห็นไหมสีเหลือง
อันที่อยู่ในมือนั่นคืออะไรครับ
Red Lady ครับ
อ๋อมันออกเหลืองๆเนาะอาจารย์
ใช่อันนี้จะออกขาวนะครับดอกของเขาจะออกขาวแต่ลูกก็จะทรงเหมือนคล้ายๆแบบใหญ่ๆป่องๆหน่อย Red Caribbean นะ แล้วก็จะมีจุดลักษณะจุดเด่นก็พวกนี้จะออกม่วงๆนะ อันนี้จะออกม่วงๆแต่ช่อดอกจะออกขาว Red Caribbean เดี๋ยวอีก 3-4 เดือนท่านก็จะได้เห็นผลแล้วผมก็จะเริ่มไว้ลูกอันนี้ผมก็จะยังไม่ไว้เหมือนกันผมก็จะเอาออกช่อแรกๆนะ รออีกสักพักใหญ่นะครับก็ อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมทำทุกต้นนะครับ
ทำอะไรไปบ้างอาจารย์เผื่อใครยังไม่ได้ดู
ยังไม่ดูไปย้อนดูคลิปเดิมนะครับผมจะใส่
เท่า
ขี้เถ้าเตาถ่านหรือขี้เถ้าแกลบก็ได้นะครับบริเวณรอบนอกโคน ไม่ได้ติดโคนอย่างนี้นะ โคนเนี่ยเราปลูกเองรากเขาจะไขว้กันเหมือนสารเลยเห็นไหม ตรงที่เสียบยอดมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นรอยเสียบนะครับไม่ได้อยู่ตรงปลายนะเพราะว่าเขายื่นออกมาทีเนี้ย มูลไก่ไข่เราก็ใส่รอบๆนอกเราจะไม่ใส่ปุ๋ยบริเวณนี้ เพราะอะไร ถ้าเราใส่ปุ๋ยบริเวณนี้ฝนตกชุกมา 7-8 วันป่านเนี้ยเน่าไปแล้วนะครับ ทำเป็นเนิน นะครับแต่เป็นร่องอยู่เหมือนกันให้น้ำพอได้ผ่านซึมลงอยู่ข้างล่างแต่ไม่ได้ขังอยู่ที่โคน ตรงเนี้ยก็สูงกว่าเห็นไหม แล้วมะละกอต้นเนี้ยจะหวานแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องความหวานนะครับหวานหอมเนื้อรสชาตินี่แบบ สุดนะครับคุณผู้ชม ผมมีออเดอร์อยู่เยอะ Red Lady แต่ว่า Red Caribbean นี่ผมยัง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ชอบรสชาติเขาสักเท่าไหร่
คือเรายังไม่ได้ชอบกินนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ปลูกก็เลยไม่มีทางได้ทาน
ใช่ผมก็เลยปลูกแค่ไปเป็นตัวอย่างการทดลองให้เขาได้รู้ว่าเรามีสายพันธุ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ตั้มจะเอาเครือนางน้อยมาปลูกคุมไว้
เนี่ยบอกตรงว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าไม่เอามาเอาถอนออกเงี้ยนะ ผมต้องบอกว่าคุณผู้ชมสมัยก่อนอาจจะเห็นผมลงคลิปบ่อยนะครับลงคลิปบ่อยไลฟ์สดในเพจในนี่บ่อยแต่ว่าพอมาอยู่แปลงเนี้ยงานมันเยอะมากนะครับ
คือมันเริ่มสตาร์ทเนาะอาจารย์
ใช่พองานมันเยอะปุ๊บมันก็ทำให้เราต้องทำงานมากกว่าที่จะทำคลิปจริงๆอยากทำคลิปให้คุณผู้ชมดูมากแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยงานที่มันอยู่ในแปลงเนี่ย มันไม่สามารถจริงๆครับแต่วันนี้พอดีมันเป็นวันว่าง ว่างเพราะอะไรพอดีไปเตะบอลเสร็จกลับมาเนี่ย มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนผมไม่มีแผนนัดกับใครไว้ผมก็เลยว่าโหอาจารย์เหม่งเราสักคลิปหน่อยคิดถึงคุณผู้ชมนะครับคิดถึง บรรยากาศที่เราถ่ายคลิปกันบ่อยๆในที่แปลงฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับก็ แปลงตลาดฟาร์มสุขแต่แปลงเนี้ยโคกหนองนาเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย เราจะอยู่กับเขาไปตลอดเลย นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันเหนื่อยเพราะว่าเราเริ่มต้น มันเป็นการเริ่มต้นมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะครับนี่ก็น่าจะ8 เดือนเต็มที่เราแบบมาสร้างอาคาร แล้วมาอยู่จริงๆนะครับ น่าจะประมาณ8 เดือนเต็มนะ
แต่ด้านหลังนี่ก็คือผลที่ได้นะครับจากการดูแลแบบ
ใช่ผลที่ได้ เดี๋ยวให้ดูต่ออันนี้เอามาปลูกซ่อมนะ ส้มที่มัน ต้นที่มันมีปัญหาน่าจะเป็นระบบรากก็คือเป็นไส้เดือนฝอยอะไรพวกนี้
อยู่ที่นี่ก็มีป ปัญหาแตกต่างออกจาก
ใช่ครับไส้เดือนฝอยมากินรากนะครับ ก็เลยต้อง ปลูกใหม่เพิ่งลงปลูกไปแล้วก็วัชพืชก็จะเยอะอย่างนี้ วัชพืชเยอะอย่างนี้เราก็ไม่ได้กลัวนะครับเราก็ผมก็จะทำเป็นกิจวัตรเลยทำแบบนี้เป็นกิจวัตร
ทำอะไรครับอาจารย์
ก็ให้อาหารปลาครับ
เนี่ยเหรออาหารปลาแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาหารปลาเขาเป็นเม็ดๆจาน
โอ้ยอาหารปลาผมเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นก้อนๆนะครับ
อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ ก็
ช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวอาจารย์มาทำคลิปการดูแลในช่วงฤดูฝนให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ คือถ้าช่วงฝนตกอ่ะ ผมแนะนำเลยว่าการให้ไตรโคเดอร์มาหรือพวกราแบคเทคอะไรพวกนี้เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียที่ช่วยในเรื่อง รากเน่าเนี่ยจำเป็นมากนะครับพวกมะละกอเพราะว่า พอกำลังจะได้ผลผลิตกลับมาเจอฝนแล้วเน่านี่ก็น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายอย่างเงี้ยเราก็ให้ของเราเป็นประจำ มันก็เลยยังอยู่รอดได้
นะครับถ้ามีคนเม้นถึง
นะครับ
ไลค์ถึงนะเดี๋ยวอาจารย์ตั้มมาทำให้ดูนะครับ
ได้ครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างดูนะครับ คือถ้ามีเวลาจริงๆก็จะทำให้นะครับจะพยายามทำให้นะครับ แต่ บอกเลยว่า เราไม่ได้ปลูกเพียงอย่างเดียวนะครับเราจะส่งเสริม ให้เกษตรกรมีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นอย่าง มีคลิปหนึ่งที่ผมบอกว่า ปลูกกระท่อมแล้วรวย นะครับไปหาดูได้เลยนะครับ ปลูกกระท่อมนะครับ รับรองว่าไม่มีทางจนนะครับปลูกกัญชาต้นทุนแพง เสี่ยง กัญชงก็เหมือนกันปลูกแล้วปลูกใหม่ปลูกแล้วเก็บผลผลิตแล้วก็ปลูกใหม่แต่กระท่อมปลูกครั้งเดียวนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับพืชกระท่อมโอเควันนี้จากมะละกอกลายมาเป็นกระท่อมได้ไงไม่รู้มีคนขโมยมะละกอไปกินในกระท่อมมั้งคิดว่านะครับก็ <laughs> ผมกับอาจารย์เหม่งคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนมืดมาแล้วไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวขอตัวทำงานด้วยนะครับ ใครอยากจะมาเยี่ยมชมบรรยากาศหรือสนใจในเรื่องของธุรกิจ การทำเกษตรแล้วทำยังไงให้รวยโทรศัพท์ 0932641119 เข้ามาคุยกับผมได้นะครับผม มีคำแนะนำดีๆมีโอกาสดีๆให้ทุกท่านได้ เอาไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเอง แน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ